รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD
ร่วมกับ Get Star Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Get Star Art Show
Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับงานแถลงข่าวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล รวมเรื่องราวผ้าโบราณ ผ้าไทย ผ้าท้องถิ่น ผ้าไทยร่วมสมัยมาไว้ในที่เดียว รังสรรค์หยิบยกผ้าไทย ลายอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวของทั้ง 76 จังหวัด มาออกแบบและตัดเย็บด้วยดีไซน์ที่สวยงาม และทันสมัยในแบบฉบับของดีไซเนอร์ชื่อดังระดับประเทศ
สำหรับงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลนะครับเป็น งานที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดงานนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาส 90 พรรษานะครับเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับได้ยกระดับงานหัตถศิลป์โดยเฉพาะยิ่งงานศิลปกรรมพื้นบ้านนะครับโดยเฉพาะยิ่งงานทออย่างผ้าไทยนะครับได้ยกระดับขึ้นสู่สากล ในทุกๆจังหวัดก็จะมีลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองทางคณะผู้จัดจึงได้รวบรวมเอาลายอัตลักษณ์ทั้ง 76 จังหวัดนะครับมาจัดแสดงในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นงานแฟร์ครับในเรื่องของการจับจ่ายสินค้าสำหรับงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลครับ
ชื่อสิริชัยทหารานนท์นะครับ ชื่อคุณจอมนะครับ จากแบรนด์เธียเตอร์ครับ ในงานวันนี้นะครับก็คืองานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลเนี่ยก็มีโจทย์ว่าต้องนำผ้าประจำจังหวัดนำมาออกแบบ แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะนำผ้าได้คัดเลือกแล้วว่าลายเนี้ยเป็นลายประจำจังหวัด โดยผมก็จะเป็นคนเลือกอีกทีว่าในแฟชั่นโชว์เนี้ยเธียเตอร์ได้ทำ6ลุคนะครับ6ชุดใน 6 ชุดเนี่ยเราก็เลือกว่าผ้าจังหวัดไหนที่ถูกสเปคเราก็นำเอามาออกแบบ ในส่วนที่เป็นเรื่องของการดีไซน์หรือการตัดเย็บ ก็คิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะชอบอะไรที่เหมือนกับว่า ง่ายๆ สบายๆ ซึ่งก็คิดว่าผ้าไทยก็เหมาะกับดีไซน์ต่างๆ เข้ายุคเข้าสมัย หรือว่านำเอามาผสมกับผ้าที่มีความเป็นสากล เราก็คิดว่ามันจะมีกิมมิคเล็กๆ ซึ่งผมว่าค่อยๆพัฒนาไป ก็อยากฝากว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาให้ความสนใจสวมใส่เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าผ้าเนี่ยหลายคุณภาพมีหลายราคาจับต้องได้ ก็ต้องฝากไว้ตรงนี้กับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ในวันนี้ด้วยนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะกับ Art News ได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม
Guest Star Art Show.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิถีถิ่น วิถีไทย ม่วนอกม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูท่านปลัดนะคะทำพิธีไหว้ครูศิลปินพื้นบ้านนะคะ ภาคเหนือค่ะ โดยครั้งนี้นะคะจะมีท่านอาจารย์สนั่นธรรมธิครูภูมิปัญญาล้านนาสำนักงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวครูท่านมาแล้วนะคะไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในพิธีไหว้ครูศิลปินพื้นบ้านภาคเหนือ โดยมีท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และแขกผู้มีเกียรติที่นั่งกันอย่างคับคั่งทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของพิธีกันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะกับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์วันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่เลยนะคะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะโยจะสัมภาษณ์นะคะ ท่านปลัดยุพาค่ะ ถึงเรื่องราวของกิจกรรมดีๆ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในพระอารามหลวงพระธาตุช่อแฮเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยในปีนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเราจะใช้มิติวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากดังนั้นในปี 2565 เราได้มีการกำหนดพื้นที่ในการจัดมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยใน 4 ภูมิภาคซึ่งเราได้มีการดำเนินการจัดไปแล้ว 2 ภาคนะคือภาคใต้ที่จังหวัดพัทลุงนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่กาฬสินธุ์สำหรับจังหวัดแพร่ในวันนี้เป็นพื้นที่ในจังหวัดที่ 3 นะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเราก็จะไปที่ภาคตะวันออกก็คือที่จังหวัดชลบุรีสำหรับการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาก็ภายใต้แนวคิดของทางเหนือก็มีการช่วยกันคิดนะคะคอนเซ็ปต์ของงานก็คือม่วนอกม่วนใจ เที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮนะคะก็ต้องบอกว่า วัดพระธาตุช่อแฮนี้เป็นวัดที่คนไทยเรารู้จักกันนะคะโดยอยู่แล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้ก็มาเที่ยวชมกันมากมายการใช้มิติวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนเพื่อสร้างรายได้จึงเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่กระทรวงวัฒนธรรมเราได้ดำเนินการมาโดยตลอดพิธีไหว้ครูเนี่ยนอกจากจะเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยยังเป็นพิธีกรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูของเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วเราก็เป็นในส่วนของที่คนไทยเองอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสไม่เคยรู้ว่าพิธีไหว้ครูของแต่ละภาคเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรสิ่งที่มันสาระคุณค่าที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นคือการเชิดชูครูภูมิปัญญาคือการแสดงออกถึงความกตัญญูและสิ่งสำคัญจะแสดงให้เห็นว่าศิลปะแขนงเนี่ยจะไม่หายไปเนื่องจากมีการสืบสานและก็ถ่ายทอดลงสู่เด็กเยาวชนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยอยู่กับนักประวัติศาสตร์คนสำคัญและขวัญใจโยเลยนะคะอาจารย์สำริดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาเจออาจารย์ตัวเป็นๆ
ยินดีครับ
แน่นอนเจอนักประวัติศาสตร์ ก็ต้องถามถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมืองแพร่นิดนึงค่ะอาจารย์พระธาตุช่อแฮค่ะ
ครับ ซึ่งตำนานพระธาตุช่อแฮเนี่ยมันคล้ายๆกับตำนานพระธาตุลำปางหลวง มันจะกล่าวถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าเสด็จ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยยอดเขาแห่งนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเคยเสด็จ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าอันนี้เป็นตำนาน
ค่ะ
ซึ่งก็คล้ายๆกับพระธาตุลำปางหลวงแต่เอาเถอะก็มันมีตำนานเรื่องพระเจ้าเลียบโลกมาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการสร้าง องค์พระธาตุนี้ขึ้นมาตามพุทธธรรมนายจึงทำให้พระธาตุช่อแฮนั้นเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์พระธาตุองค์นี้นะฮะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดคนเกิดปีขาน
ค่ะ ค่ะ เชิญปีขานค่ะ
ครับครูบาศรีวิชัยมาบูรณะ
ค่ะ
ครูบาเกิดปีขาน
อืมค่ะ
ครับคือพระธาตุเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์พูดง่ายๆนะฮะพระธาตุก็คือจิตวิญญาณของเมืองของนครจึงทำให้เมืองเนี่ยเหมือนกับมีชีวิตเมืองเนี่ยมีหัวเมืองหางเมือง
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตเห็นไหม
อ่า
มันจะมีพระธาตุประจำนคร
ค่ะ
นะ
สุดท้ายถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามผลงานของอาจารย์ต้องทำยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมก็มีรายการประวัติศาสตร์นอกตำราอีกอันหนึ่งเนี่ยเฟซบุ๊กผมนะฮะก็สมฤทธิ์ลือชัยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
SOMRIT เนี่ยนะฮะเข้าไปติดตามได้ก็จะมีโพสต์บ่อยๆนะฮะเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับโยครับ ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะไปชมขบวนแห่รวมพลคนปีขานนมัสการพระธาตุช่อแฮสีสันชาติพันธุ์มหัศจรรย์เมืองเหนือค่ะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะวันนี้นะคะโยนั่งเครื่องบินเพื่อที่จะมาจังหวัดแพร่ค่ะแต่ว่า เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนต้องตามโยไปภายในรายการนะคะ
หลังจากเราลงจากเครื่องบินนะคะเราก็เตรียมความพร้อมสำหรับการไปงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววิถีถิ่นวิถีไทยม่วนอกม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮและงานสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮ 16 ปีพระอารามหลวงกันค่ะต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นกันสุดๆเลยค่ะ หลังจากเรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เตรียมตัวขึ้นรถรางนะคะโดยมีท่านปลัดยุพาทวีวัฒนกิจบวรท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะร่วมเดินทางไปกับเรานะคะในการนั่งรถรางชมเมืองเก่าจังหวัดแพร่พอบ้านแอวเวียงแพร่ยามค่ำคืนค่ะ โอ้ยบรรยากาศดี ดีเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยมาอยู่ที่วัดจอมสวรรค์นะคะ ซึ่งเป็นวัดนะคะของชาวไทยใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่าการนั่งรางที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นนะคะบ้านเรือนโบราณริมสองข้างทางเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดตอนกลางคืนยังสวยขนาดนี้แล้วกลางวันจะสวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่าบรรดาคณะเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะนั่งรถรางมาเนี่ยเราได้เห็นสถาปัตยกรรมนะคะ บ้านเรือนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของขนมปังผิงนะคะ แล้วก็เป็นเรือนไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะเราจะเห็นอะไรอีกค่ะ ตอนนี้นี่เราร่วมอยู่ในขบวนแห่ของเขานะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่อีกหนึ่งวัดแล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่เห็นเสาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเสาไม้สักนะคะ ตอนนี้นะคะทางวิทยากรกำลังบรรยายนะคะซึ่งวัดนี้เป็นวัดของเจ้าหลวงเมืองแพร่นะคะ ซึ่งโดยจะเห็นพระพุทธรูปนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปในแบบล้านนานะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดหลวงนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นะคะ ท่านปลัดนะคะ ได้ทำการจุดนมัสการนะคะ ตรงนี้นี่อยู่ที่วัดเจดีย์หลวง ซึ่งเขาว่าเป็น วัดแรกนะคะ ความเชื่อว่าเป็นวัดแรกของเมืองแพร่ค่ะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะมาฟังนะคะซอกันค่ะ
ว่าในวันนี้เขาก็มาสืบสานเป็นตำนานโบราณเก่าเงาบอดละ เหงาในวันนี้แล้ว
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของความสนุกสนานมากเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนะคะเริ่มมีการร่ายรำนะฟ้อนนะคะฟ้อนกันนะคะ ที่เห็นเนี่ยโอ้โหนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะของ ชาวแพร่นะคะ แล้วก็ชาวเหนือชาวล้านนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสล้อซอซึงนะคะ และก็การฟ้อนนะคะ เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของชาวเมืองแพร่นะคะ ที่ต้องเรียกว่าเหล่าบรรดาน้องๆเยาวชนทั้งหลายนะคะ ก็จะสืบสานตำนานของวัฒนธรรมนะคะต่อไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆนะคะสำหรับการนั่งรถรางนะคะ ทัวร์รอบเมืองแพร่ยามค่ำคืนค่ะ แต่ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ต้องติดตามโยไปในช่วงหน้านะคะ เพราะโยจะพาคุณผู้ชมไปที่พระธาตุช่อแฮค่ะ แต่ต้องติดตามโยในช่วงต่อไปนะคะ
Guest Star Art Show.
ค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากช่วงที่แล้วนะคะที่เราทำบุญใหญ่ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะโยนะคะ เตรียมตัวที่จะมาชมขบวนแห่นะคะ แล้วก็ต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะคะ เพราะว่านะคะเดี๋ยวนะคะ เราจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างอลังการเลยค่ะ แต่จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามโยไปภายในรายการนะคะสวยไหม บอกเลยไงว่าเรื่องงานไม่เท่าไหร่แต่เรื่องแฟชั่นคือการมาก่อนค่ะ
หลังจากแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาชมขบวนแห่รวมพลคนปีขานนมัสการพระธาตุช่อแฮ สีสันชาติพันธุ์มหัศจรรย์เมืองเหนือกันค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ท่านอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยปลัดกระทรวง และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และวัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดได้มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขบวนแห่กันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยมาอยู่กับพี่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ใหญ่นะคะ ช่วยอธิบายนะคะ ขบวนนะคะ เป็นภาษาเหนือให้กับโยหน่อยนะคะนะพี่ช่วยน้องหน่อย
ด้วยความยินดีเลยครับ วันนี้ไหนๆเนี่ย ทราบข้อมูลอะไรเป็นพิเศษที่สามารถที่จะเล่าให้ฟังได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ดูนะพี่ต้องมาช่วยน้องค่าตัวก็ไม่ได้เลยนะ
โอ้โหยินดีด้วยความยิน
มีแต่หัวใจให้ไปอ่ะ
ครับ ขบวนที่หันในวันนี้นะครับ จะเป็นขบวนที่มาร่วมเฉลิมฉลองพระธาตุจอแฮนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ครบรอบปีที่ 16 ในการเป็นพระอารามหลวง ซึ่งเป็นพระธาตุแล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัดประจำจังหวัดแพร่ตัวที่คนทั่วไปกับผู้จัก แล้วก็คนเกิดปีขานหรือปีเสือก็จะต้องมากราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของเก่าๆครับ
ค่ะ ขบวนแห่เหล่านี้ก็จะมีแบบพูดถึงเรื่องของเสื้อหม้อห้อมอยากให้พี่ใหญ่พูดถึงเสื้อหม้อห้อมหน่อยค่ะ
ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเสื้อม่อฮ่อมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของชาวจังหวัดแพร่
ค่ะ ค่ะ
เสื้อม่อฮ่อมที่มีชื่อเสียงก็คือเสื้อม่อฮ่อมทุ่งโฮ้ง
ค่ะ
ที่ใครๆก็รู้จักและที่สำคัญเนี่ยก
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราด้วยนะฮะการแสดงชุดระบำ
ลุ่มชาติพันธุ์ในวันนี้เนี่ยแต่งตัวจัดเต็มด้วยแล้วก็
ค่ะ
กะเหรี่ยงลำจงนะครับ
เดี๋ยวทีเด็ดเราต้องติดตามกันเพราะว่ามีนางรำกว่า
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความ
1,800 คนเลยทีเดียว
1,800 คนค่ะ
สวยงามนะครับสำหรับพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงของเรานะฮะ
เราจะได้เห็นความร่วมมือร่วมใจกันของชาวแพร่แล้วก็ความสวยงามของการแต่งกายด้วยผ่านการแสดงในวันนี้นะครับ
สำหรับงานของเราก็จะมีกิจกรรมที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราชมขบวนแห่อันอลังการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิถีถิ่นวิถีไทย ม่วนอกม่วนใจเที่ยวไทยเมืองเหนือ งามเหลือชาติพันธุ์ นมัสการพระธาตุช่อแฮกันดีกว่านะคะ
ข้าบาทเจ้าวันทา ไหว้สาพระพุทธองค์ นบพระบาทน้องนาถอนงขอน้อมกราบลงพระธาตุเจ้าจอแฮ ของเจ้า
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้ชมการแสดงนะคะ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ก็ตามทีนะคะ แต่ละคนนะคะทุ่มเทกันสุดใจจริง ๆ เลยค่ะ แต่เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ โยจะสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ท่านอิทธิพลคุณปลื้มค่ะกำลังรอท่านอยู่เลยค่ะเดี๋ยวเราดูนะคะว่าท่านจะกล่าวยังไงบ้างสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยเฉลิมพระเกียรติภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ต้องถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับและพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ทุกๆท่านวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดในภาคเหนือนะครับที่ได้มาร่วมกันจัดงานนี้นะครับเป็นการทำให้เห็นถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เรามีทั้งอัตลักษณ์และเอกลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวัดภาคเหนือนะครับในมหกรรมนี้เราจึงได้นำพิธีการสำคัญนะครับก็คือการนมัสการพระธาตุช่อแฮนะครับแล้วก็รวมพลคนปีขานนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้งานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติในภาคเหนือนี้เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือความสำเร็จจากความร่วมมือในการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ของทุกภาคส่วนครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับจังหวัดแพร่เจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนทุกระดับครับที่สนับสนุนให้มีงานนี้และเกิดขึ้นสำเร็จลงได้ด้วยดีครับ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ต้องบอกว่างานครั้งนี้ม่วนอกม่วนใจยทกาจริงๆค่ะทำให้หลงรักเมืองเหนือเมืองแป้แห่งนี้ค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราในการเดินทางในครั้งนี้สำนักปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ขอขอบคุณคาเท่อ l ลแอนซ์ขอขอบคุณสีอาร์ทิสติก ขอขอบคุณนิฟสตาร์คลินิก ขอขอบคุณโรงแรมอาริยาสมนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมรายการ Great Stars Art Show ได้ใหม่ทางช่อง 9 MCOT HD 30 แห่งนี้ วันนี้โยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ